ครับวันนี้เราก็จะมา test ปืนนะครับปืนมินิทางค่ายครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้เป็น ปืนมินินะครับเราจะมาลองยิงกันดูนะครับ มา ลองกันดูนะครับว่า ปืนเล็กๆอย่างเงี้ย จะแม่นหรือเปล่าครับจะแรงหรือเปล่าครับลองเลยครับลองเลย นี่ระยะประมาณ5 เมตรนะ5 เมตรได้ เรียบร้อยครับฟังเสียงนะครับ เดี๋ยวจะลองอีกกระบอกหนึ่งครับ ตัวนี้เป็นตัว ราคาเริ่มต้นนะครับ 1,599 บาทครับ เรามาลองยิงนะครับ ว่าจะโดนหรือเปล่า เรียบร้อยครับ เดี๋ยว วันนี้นะครับก็ลองเทสยิงไกลๆดูครับประมาณ10 เมตรนะครับ ประมาณ10 เมตร เรียบร้อยครับ แรงขนาดไหนดูเอาครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับ F-MAN CROSSBOW นะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นชื่อช่องนะครับชื่อช่อง เปลี่ยนจากช่องชายอิสระเบาบนเป็น F-MAN CROSSBOW นะครับ เป็นชื่อทางค่ายเลยนะครับ ทีนี้วันนี้เราจะมา แนะนำสินค้าตัวใหม่ทางค่ายครับตัวนี้เป็นรุ่นมินิตัวท็อปนะครับ มินิตัวท็อปทางค่ายนะครับตัวนี้อยู่ในราคาอยู่ที่ 1,999 บาทนะครับตัวนี้เรามาดูกันนะครับว่า ในราคา 1,999 บาทเนี่ยจะได้อะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับก็จะเป็นท้ายไม้ประดู่นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นมินิ F01 นะครับ ท้ายไม้ประดู่ทำเป็นสี two-tone อย่างนี้เลยสวยๆอย่างนี้ แล้วก็ท้ายตรงนี้ก็จะเป็นยางสายพานนะครับ ยางสายพานอย่างหนาเลยประมาณ1 เซนนี่แหละเซนกว่าๆยางสายพานกันกระแทกตาม วางระวางตามสะพานหรือว่าวางอะไรไม่ต้องกลัวปืนเป็นรอยนะครับ ส่วนรางนี้มีความยาวอยู่ที่90 เซนนะครับ รางกลมมะเฟือง90 เซนนะครับความยาว90 เซนแล้วก็ ช่วงชักตรงนี้อยู่ที่50 เซนนะครับไกใส่ไกเสียบนกนะครับใส่ไกเสียบนกให้ ไกเสียบนกให้ นะครับ ตัวนี้เราใส่ไกเซฟนกให้ แล้วก็พิเศษมาตัวนี้ก็คือ ท่อนะครับท่อล็อกออโต้มินิของเรานะครับตัวนี้ ท่อล็อกออโต้ตัวนี้สามารถหมุนได้นะครับ สามารถหมุนได้รอบตัวเลยนะครับ หมุนได้เวลาเราเก็บสายเก็บอะไรจะได้ไม่หย่อนไม่ยานไม่เหมือนของรุ่นเก่าๆที่เขาทำกัน เขาจะ เอายางในรถมาใส่ตรงนี้แล้วก็ ปาด พอเรา ขึ้นลำปืนแล้วสายมันจะหย่อนอยู่ เพราะมันไม่สามารถที่จะหมุนได้ทางค่าย F-MAN ผลิตขึ้นมาเป็นเจ้าแรกนะครับ ท่อสามารถหมุนได้รอบตัวนะครับ ทางทีมงานของเราพากันทำพัฒนาขึ้นมาให้ท่อล็อกออโต้สามารถหมุนได้เป็นเจ้าแรกนะครับ ตัวนี้จะแถมสายบีให้30 เมตรนะครับ100 ปอนด์นะครับ ท่อล็อกออโต้แล้วก็ปีก ที่ให้นะครับก็จะเป็นปีก45 เซนลายกระหนกอย่างนี้ ปีก45 เซนลายกระหนกอย่างนี้นะครับ กัดลายให้2ด้านเลย สวยๆสามารถรองรับยางได้5คู่นะครับอลูมิเนียมหนา6มิลเกรด6061เกรดแข็งนะครับตัวนี้อลูมิเนียมเกรดแข็งนะครับ ของแถมนะครับก็จะมียาง มัดตัด10 เซนนะครับยาง14 มิลตัด10 เซน ให้ไปเลย4คู่เน้นๆนะครับแล้วก็ลูกดอก ให้ไปเลย5ลูกนะครับลูกดอก5ลูก แค่นี้ไม่พอครับแค่นี้ไม่พอ แถมให้อีกนะครับหมวกนะครับหมวกที่ผมใส่อยู่ แล้วก็แว่นตัดแสงตัวนี้แว่นตัดแสงขาดไม่ได้เลยสำหรับนักยิงปลาตอนกลางวันนะครับ ต้องพกต้องมีด้วยครับแว่นตัดแสง ตัวนี้นะครับปืนกระบอกนี้ความยาวรวมอยู่ที่1.20 เมตรนะครับตัวนี้ความยาวรวม1.20 เมตรพกพาในรถได้สะดวกไม่ต้องกลัวหายครับ ของเราก็จะมีอยู่3รุ่นนะครับ ตัวนี้รุ่นที่2คือ F Mini F02 ครับรุ่นนี้ก็สวยนะครับ ใครชอบทรงไหนก็เลือกเอานะครับสวย สวย แล้วก็ ทรงขายดีทางร้านนะครับตัวนี้ เป็นทรง AK Mini AK นะครับตัวนี้สวยๆถือไปไม่อายใครแน่นอนครับ เผลอๆถือไปโดนปล้นนะครับ เขาเห็นว่ามันสวยมากนะครับตัวนี้ ปีกตัวนี้สามารถรองรับ roller ได้ครับถ้าใครอยากได้เป็นปีก roller นะครับ ก็บวกเพิ่ม200 บาทนะครับถ้าคุณซื้อไปแล้วมาซื้อ roller ต่างหาก ไม่ได้ไปพร้อมปืนผมจะขายอยู่ที่ชุดละ400 บาทนะครับ แต่ถ้าใคร อยากได้ roller ก็บวกเพิ่มแค่200คุ้มนะครับดีกว่ามาซื้อที่หลังนะครับ สวยๆครับทรงนี้ ถ้าใครสนใจก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับปืนราคาไม่แพงครับ 1,999 บาท ใส่สเปคดีๆให้ไปเลยนะครับตัวนี้ เอาแบบอยู่ยาวอยู่นานเลยครับใช้ไปนานๆเลยครับปืนมินิพวกนี้สามารถเอาไปยิงหนูได้นะครับ เพียงลูกค้าก็ซื้อ ลูกดอกยิงหนูเพิ่มหรือลูกค้าไม่เอา ลูกดอกยิงปลามีเยอะแล้วได้เยอะแล้ว เอาลูกดอกยิงปลามาแลกกับลูกดอกยิงหนูคือ ลูกดอกยิงหนู1ลูกเอา ลูกดอกยิงปลามาแลก2ลูก สมมติว่าผมแถม5ลูกนะครับ ผมแถม5ลูกค้าอยากได้เอ้า ผมอยากได้ลูกดอก3ลูก เดี๋ยวเอา2ลูกมาแลกเป็นลูกดอกยิงหนูได้นะครับลูกดอกยิงหนูก็ยาวประมาณ60เซนนะครับเอาไว้ยิงหนูนะครับ อีกหน่อยก็จะเข้าหน้าฤดูกาลล่าหนูแล้วนะครับ ซื้อไว้รอดีกว่าเวลา จะไปหาเนี่ยค่อยไปหาซื้อมันจะหายากนะครับเพราะว่าต่างคนเขาก็ต่าง หาแล้วช่างเขาทำไม่ทันนะครับ ตัวนี้จัดโปรให้เน้นๆเลยครับตัวนี้ ในราคา 1,999 บาทนะครับของแถมเพียบเลย ถ้าใครสนใจก็ทักกันเข้ามาได้เลยครับเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรแล้วก็รายละเอียดไว้ให้ทางใต้คลิปนะครับ ทัก Facebook มาก็ได้ครับชัยอิสระเบาบนเพจ F-Man เพจไกลปืนยิงปลาไทยแลนด์นะครับ ของมีพร้อมส่งครับสั่งวันนี้ส่งให้เลยวันนี้ของถึงไม่เกิน2วันหลังจากวันส่ง เร็วที่สุดคือส่งวันนี้ถึงพรุ่งนี้ครับ ปลาน็อกปลาลอยครับน้ำกำลังจะมาเตรียมตัวไว้เลยครับตัวนี้ ปลาน็อกปลาลอยไม่ต้องจำเป็นต้องใช้ปืนยาวปืนใหญ่ไม่ต้องไปยิงไกลนะครับตัวนี้เดินตามคลองเดินริมคลองนะครับส่องไฟกลางคืน ใช้เล็กๆอย่างนี้อยู่ครับสบายเอาได้สบายนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ